จะดู
เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีขณะนี้ เจ้าหน้าที่ผู้สื่อข่าวของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ครับได้เดินทางมาในบริเวณพื้นที่ของอำเภอหล่มเก่าบริเวณตลาดหล่มเก่าซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชั่น ราอิซึ่งมีน้ำท่วมในบริเวณนี้นะครับนี่คือภาพสดๆในการ สถานการณ์ดังกล่าวมีหน่วยงานส่วนราชการร่วมให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับพร้อมกันนี้ครับในส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ได้ประชาสัมพันธ์ สถานการณ์ต่างๆแล้วก็เตือนให้พี่น้องประชาชนเตรียมความพร้อมขนสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง เพื่อ เตรียมการในการช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นต่อไปครับ น้ำบริเวณ ลำน้ำพุงครับบริเวณหน้าวัดทุ่งธงชัยได้ล้นเอ่อเข้ามาท่วมบ้านเรือนของพี่น้องราษฎรในบริเวณใกล้เคียงแล้วครับแล้วก็มีส่วนราชการโดยเฉพาะหน่วยทหารก็ได้เร่งระดมให้ความช่วยเหลือในขณะนี้ครับ
น้ำลำน้ำพุงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาที่มาจาก ภูทับเบิกนะครับ
นี่คือบริเวณหน้าวัดทุ่งธงชัยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ร้อยตรีนรุตทองเวียงผู้สื่อข่าว จ่าสิบเอกพัฒนพงศ์บัวงามถ่ายภาพรายงานจากอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ